ซูเปอร์สตาร์โชว์เคสสัปดาห์นี้มีน้องๆคนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถทั้งร้องเพลงเต้นเล่นดนตรีซูเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ หน้ามาร่วมลุ้นกันว่าหนึ่งในสามคนนี้ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in yourself สัปดาหห์น้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็นแล้วคุณละ่ะมีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหมก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ อยากเปน็นนักแสดงคะ่ะอยากเป,ป็นนักดนตรีครับ กล้าที่จะคิดและกล้าที่จะลงมือทำเพราะพวกเราเชื่อว่าทุกความฝันเป็นจริงได้ Every dream is possible หลักสูตรปริญญาตรีศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาดนตรีสาขาศิลปะการแสดงวิทยาลัยซูเปอร์สตาร์คอลเลจออฟเอเชีย